สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานบ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง ให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงโชคๆหมานๆมื้อนี้ลุงอ้วนมา ว่าพี่น้องเพิ่นกำลัง ไปเลี้ยงควายพี่น้องอยู่ข้างถนนหนทางนี่ละ เส้นทางระหว่างบ้านแป้น กับบ้านกุดแจบครับ กุดแจบนี่หมู่4บ้านแป้นหมู่ใดครับ
หมู่17
หมู่บ้านแป้นใหม่เป็นแป้นเก่า หมู่17
แม่น
ขออนุญาตถ่ายทำเพิ่น เพิ่นว่าสิเปิดราคาขายควายพี่น้องขายกลางถนนนี่แหละ <laughs> เอาพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พออย่างน้อนี่เนาะ
พ่อหน่อยครับ
พอหน่อยกำลังไล่ควายไปเลี้ยงลูกอ้วนมาพอกัน เปิดราคาขายควายแล้วความแต่ตัวไหนละเฮาสิขายพี่น้อง
นี่ตัวเถิกไงนั่นนะ
โอ้บักเถิกใหญ่เนี่ย
ครับ
อายุเพิ่นหลายปานใดแล้วเนาะนี่
ประมาณ2 ปี 8 เดือน
2 ปี 8 เดือน แต่ละตัวหนึงคือว่าสิมีสองตัวครับ
ตัวนี้
ไอ้หนุ่มน้อยกับหนุ่มใหญ่บ่
ครับ
โอ้ควายเราหลายตัวพี่น้องนี่ไอ้นี่บ่
แม่นตัวนี้แหละตัวใหญ่นี่
<laughs> อันนี้ตัวหนึงอ่ะว่าอ้ายกับน้องเพิ่นบ่เนี่ย
ครับอ้ายกับน้อง
เออนั่นอ้ายเพิ่นพี่น้อง อ้ายเพิ่น2 ปี 8 เดือนเพิ่นแล้วว่านี่พี่น้อง เราสิขายออกเนี่ย ความสูงก็ประมาณ135 36บวกอยู่ดอก ประมาณนี้นะ เราห้องไว้เท่าไหร่บ่ถามราคาเราก่อนเท่าไหร่แล้วครับราคาห้องเปิดไว้
เปิดไว้25,000
สองตัว
ครับ ตัวนั้นกับตัวนี้25,000
โอ้สองเถิกพี่น้อง25,000ว่าซั่นแล้วว่ะ <laughs> นี่วักหนึงอ่ะ ตัวอ้ายอ่ะ เนี่ยตัวน้องเพิ่นอ่ะ สองเถิกพี่น้องสองเถิก
มาเอารถมาเอารถ
เออเนี่ยเราขายยังไงรถกลางถนนก็ขายรถเฮา
<laughs>
เออพอหน่อยทั้งบ้านนั่นแปดเลยเนาะ
ครับ
แปดหมู่2อันแปดไม่หมู่17อันนี้แปดเก้านี่หมู่2ตำบลหนังพลพิสัยหนองคาย ลุงอ้วนมาเห็นกันเรากำลังไล่ควายไปเลี้ยงพี่น้อง ขายแล้วว่าเอาขายก็ขายว่าเลย เปิดกล้อง ยุคถนนนี่ละเฮา
<laughs>
เปิดราคาขายควายแล้ว สองตัวพี่น้องสองถึก เฮ้ย ขายรถแล้วว่ามันหลายตัวแล้วท่านจักตัวแล้วครับควายเฮา
ทั้งเบิดมันก็17ตัว
17ตัว
ร่วมแม่ลูกอ่อนกำลังออกไม่
โอ้เราเลี้ยงบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ยเลี้ยงแล้วไปไสเลยเนี่ยมึงไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงน้องโคมพุ่นล่ะครับ
น้องโค้งกุดแจพอดะ
ครับ
โอ้พี่น้องมัน แป้นสิไล่ควายไปเลี้ยงมันกุดแจบพี่น้อง ควายเรา10กว่าตัว อยู่คอกก็มีอีกกำลังออกลูกว่าท่าน สิขายบักเถิกออกสองเถิกพี่น้อง โอ้ รถกะแล่นเที่ยวดีตัวครับ ถนนเส้นนี้เนาะ ถนนเชื่อมระหว่างวันอำเภอต่ออำเภอ อำเภอสังคมกับอำเภอโพนพิสัยพี่น้อง ลุงอ้วนกำลังถ่ายทำอยู่นี่ก็อยู่ถนนระหว่างกึ่งกลางนี่แหละ กุดแจบกับบ้านแป้น ขายแบบง่ายๆ เปิดราคาง่ายๆ เลยพี่น้องเอ้ย ไล่แต่ที่ฮอดหนองโคมก็มันเกือบอิ่มหมดเนี่ย
<laughs> เลี้ยงไปเรื่อยๆ นี่ล่ะ
<laughs> พ่อเขาว่าบ่ล่ะ
ห่อมานำเนาะ
โอ้ย เตรียมพร้อมเลยเห็นบ่
เตรียมพร้อม
เออ โอ้ ควายมันก็มีแต่ควายน้อยหลายพี่น้อง กำลังสิออกลูกอยู่นี่จักตัวนี่ กำลังสิออกอยู่เดี๋ยวนี้
ยังอีกสองตัว
อ๋อ
กำลังสิออก
อ๋อ แม่นี่มันคืออิ่มไหมแท้ นั่นน่ะ เนี่ย แม่เนี่ย แม่ใหญ่เนี่ย คือส่งอิ่มแล้ว คือจั่งใดมันไปกินอีหยังมา
บ่ได้กินนะ เริ่มหญ้ามาเรื่อยๆ นี่แหละ
โอ้ หญ้าเพิ่นก็พอมีเด้พี่น้อง เลี้ยงควายนำข้างถนน กำลังสิเลยไปเลี้ยงบ้านกุดแจบ ถ้ามันกุดแจบ หนองโคมว่าซั่นแล้วว่า พ่อใหญ่หน่อย บ้านแป้น สิไปเลี้ยงควายบ้านกุดแจบ ไปไป ลุงอ้วนกำลังสิเดินทางกลับพี่น้อง หลังจากไปเปิดราคาควายพี่น้องทางบ้านดงบัง หมู่ 3 พอเรากำลังสิไปเลี้ยงควายคือกัน ขออนุญาตถ่ายทำแล้วก็ขายควายพร้อมแล้วก็ได้ โอ้ ขายง่ายคัก <laughs> ถามแล้วก็ว่าขายเลยแล้วเราก็ได้ ลุงอ้วนก็เลยเปิดราคาขายให้พี่น้อง <laughs> ขายสองเถิก ไปอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบอร์โทรลุงอ้วนสิลงไปให้ มาเอาโลด ใส่การใส่งานเขาคอกเขาฟาร์มขุนไว้ สองผู้ ข้ามถนนกันระวังเนี่ย ทั้งเปิดราคาขายควาย ทั้ง <laughs> รถแล่น ไปอยู่ฝั่งนั้นเฮา ชมบรรยากาศพี่น้อง ชมบรรยากาศนำข้างถนนหนทาง นำพี่น้องผู้เลี้ยงควาย โอ้ ควายแล้วก็ควายบ้านๆ นี่ดอก เป็นตาเลี้ยงง่ายดอก เราก็ได้ เลี้ยงแต่ควายอย่างเดียวครับ แม่นบ่
แม่นครับ
บ่ได้เลี้ยงงัว
บ่ครับ บ่
เออ บ่มักไล่งัวแม่นบ่
คร้านย่าง
<laughs> เพิ่นอยู่กับกันบ่ ควายกับงัวนี่
แม่นครับ
ควายนี่อยู่ดีกว่า
คันเพิ่นได้เล็มจังซี่ล่ะ โอ้ย
แล้วเลยติ
ได้เบิดมื้อ
งัวนี่ก็ได้เบิดนาแล้ว เอาแล้วติ
<laughs>
สาวมาไวๆ เลยติ
ย่างเมื่อยแล้วเลี้ยงงัว ถ้าบ่มีเนี่ยหม่องล้อมไว้ก็ยาก อันนี้ปล่อยลงมุดน้ำกินก็แล้วโลด
โอ้
หามาอิ่มก็ขึ้นมาเองโลด
เออ
มันก็ต่างกัน
โอ้ ขายออกแล้ว เฮาก็ใครอยู่มีควายพอคุ้มฝูงไว้จะผสมอีกอยู่
มีอยู่ครับ มีอยู่ ไว้
ตัวนี้เพิ่นเป็นควายลูกคอกบ่ครับ หรือจังได๋คือขายออก ตัวเฮาเปิดราคาขายอยู่นี่
แม่นครับ เป็นลูกคอกนี่ล่ะ แต่แม่เพิ่นอยู่หนองโคม
ครับ เราว่าเป็นควายลูกคอกพี่น้อง ขายออกมันสิผสมกันเอง แล้วก็สิพัฒนาสายพันธุ์ เอาตัวอื่นคอกอื่นมาผสมกันอีก
แม่น
เออ เพราะว่าคันควายคอกเดียวกันผสมกันเองมันก็สิน้อยลง เป็นควายปลากระแยงแล้วพี่น้องบัดนี้ อันนี้มันก็พอเบิ่งของเราอยู่ ควายบ้านๆ เป็นตัวอ่าง ไอ้เถิกรูปหล่อแล้วเราเปิดราคาสองตัวพี่น้อง สองตัว 25,000 พี่น้องเอ้ย ควายผู้น้อย ก็บ่น้อยดอกว่าเพิ่นนี่ เนี่ยเพิ่นยืนอยู่นี่ กับน้องชายเพิ่น 25,000 ว่าซั่น ราคาฮ้องผ่านบ่ครับนี่
แม่น
เออ ฮ้องผ่านอีกต่างหากนี่พี่น้อง หม่องขายแล้วว่ามีแล้วบ่มีอยู่ <laughs> เราขายยังไงเหรอเบิ่งเรา
ง่ายๆ โลด
ขายยังไงเลยว่า เราฮ้องผ่านซื้อดอก 25,000 บ่แม่นหม่องกันขายเด้ หม่องต่อรองเนี่ย หม่องฮ้องผ่านไว้ให้เราว่า อย่างไรมาเอาโลด ราคา 25,000 นี่ ฮ้องผ่านนี่พี่น้อง สองเถิก
ถ้าโดนไปก็สิขึ้นไปหน้าเด้
<laughs>
ค่าเลี้ยงค่าหยังเนาะ
เออ แต่โดนไปแล้วว่าห้วยบ่แน่แหละ สิฮ้องแพงกว่านี้แล้วว่า บัดนี้แล้วว่า ฟ้าวมาเด้อแล้วว่า ฟ้าวมาเอา ซ้ำอยากขาย
ซ้ำอยากขาย
เออ ซ้ำอยากขาย ฟ้าวมาเอา สองผู้เนาะ 25,000 ในฮ้องผ่านซื้อได้เนี่ยพี่น้อง ราคาฮ้องผ่าน ไปมาก่อนก็ได้ก่อนละ ลุงอ้วนมาเปิดราคาขายอยู่ข้างถนนครั้งนี้พี่น้อง ขายยังไงแล้ววะ บ่ได้ขายยากจักเม็ด ขายควายแล้ววะ <laughs> ควายเจ้าของมันควายผู้อื่นเนาะ
แม่นครับ
เออ ขายโลดแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ลุงอ้วนบ้านนา ให้พี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงควายละ ผู้ใช้แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ ให้สุขภาพแข็งแรงและร่ำรวย ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนก็ได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
นี่แหละเจ้าของควายเรา ซื้อง่ายขายคล่องแล้วว่า ซื้อง่ายๆขายง่ายขนุนสิละ